มาดูมอเตอร์ไซค์ chopper อาจจะซื้อได้ไหมในอนาคตครับมาดูกัน <laughs> มอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ครับในขอนแก่นครับ ก่อนไปกินข้าวครับถ่ายให้ดูมาเที่ยวขอนแก่นเล่น มาธุระมานั่นนี่ครับ <laughs> อันนี้คันเท่าไหร่พี่3 ล้านกว่าตามแนะนำเนาะ3 ล้าน ครับ
3,125,000 บาท
3,152,000 บาทครับคันนี้ จังๆเลยดูราคาไว้เลย คันนี้ดีตรงไหนครับพี่มีลำโพงเนาะ
คันนี้คือ CVO ครับ CVO ก็คือ Custom Vehicle Operation ของทาง Harley ก็คือประกอบแล้วก็นำเข้าทั้งคันนะครับอะไหล่แต่งทุกอย่างจะเป็น
ครับ ครับ
Special หมดนะครับ
อ๋อ
เป็นชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่ที่ เขาเรียกอะไรแบบเป็นตัวท็อป
ครับ
ใช่เป็นตัวท็อปปีถ้าคันนี้เป็น CVO ของปี 2023 ครับ ได้เครื่อง 121 cubic inch นะครับก็คือ 1,977 cc นะครับ จะได้ชุดอัปเกรดลำโพงเป็น Rockford Stage 2 นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้เป็นระบบ VVT นะครับ เป็น Variable Valve Timing
ครับผม
ก็จะเป็นระบบใหม่ของ Harley ครับ เป็นรถใหม่ ระบบใหม่ รูปโฉมใหม่ทั้งหมดครับพวกนี้
อ๋อครับ
แล้วก็ระบบหม้อน้ำและระบายความร้อนด้วยของเหลว
ครับผมอ๋อ
แล้วก็ พิเศษเลยคือเป็นชุด black chrome นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย
ครับ
พวกท่อระบายเสียไอ้ท่อไอเสียพวกนี้ครับจะเป็นสีโครมแบบนั้น
ครับโอ
แต่ว่าถ้าตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่จะได้มาก็คือ
ครับ
ชุดของแต่งปลอกแฮนด์พักเท้าหลังแล้วก็จะเป็นเนี่ยเป็น black chrome
ครับโอ้ อืมแล้วระบบการสัมผัสที่เกียร์จะเป็นดิจิตอลใช่ไหมพี่
หน้าจอก็จะเป็นระบบ touch screen นะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยปุ่มที่โมดูลด้วย แล้วก็สามารถ touch screen ได้ด้วยครับ
ครับ
จะเป็นตัวนี้เป็นคันแรกชุดแรกที่เป็นเปลี่ยนโฉมใหม่ที่หน้าจอใหม่ขึ้นมาด้วยครับ
ครับ
เปลี่ยนจากมาตรวัดกิโลเมตรที่เป็นเข็มมาเป็นดิจิตอลทั้งหมด
ครับ อืม
โฉมใหม่ครับจะเป็นโฉมที่เปลี่ยนมาถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นปี 24 ทั้งหมดด้วยใน Touring ครับเป็น
ครับ
Street Glide เป็น Road Glide ก็คือ All New
ครับอืม
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นรุ่นเป็นของ Harley Davidson เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น Harley Davidson ครับ ก็คือ CVO Street Glide นะครับ ตัวนี้
ครับ อืม แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าลูกเล่นของไอ้ฟังก์ชันนี้ก็จะต่างกับราคาที่หลัก ราคาหลักอันนั้นใช่ไหมครับหลัก ล้านกว่า
หลักล้านใช่ไหมครับ หลักล้านก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือได้มาเป็นชุดของที่ Special นะครับที่ได้มาก็คือ
ครับครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นของแต่งเป็นตัวปลอกแฮนด์กระจก ท่อไอเสียอะไรพวกนี้ครับเป็นระบบของเครื่องใหม่ด้วย
ครับผมครับ
เป็นรูปโฉมใหม่ด้วย
ครับ
แล้วก็ได้ทั้งลำโพงครับคู่หน้าคู่หลังอะไรพวกนี้ครับพี่
ครับเออ อืม
คือที่เข้ามาในราคานี้ก็คือถ้าเป็นปกติก็คือเป็นชิ้นส่วนที่นำเข้ามาประกอบในไทย แต่ว่า
ครับ
คันนี้ก็คือนำเข้ามาทั้งคัน
ครับ
ประกอบที่นู่นเลย
ครับ
ประกอบที่อเมริกาแล้วก็นำเข้าทั้งคันครับ
อ๋อ
จะเป็นชิ้นส่วนพิเศษอะไรพิเศษที่รุ่นอื่นจะไม่มี
ครับ
นะครับเหมือนออกมาเหมือนกับว่าแต่งออกมาให้จากโรงงาน
อืมครับ มาสวัสดูคันนี้หน่อยพี่คันนี้ครับคันใน อันนี้เขาหลับนั่งได้กี่คนครับพี่คันนี้
นั่งได้สองคนครับ
นั่งได้สองคน
มีทั้งเบาะซ้อนแล้วก็พักเท้าคนซ้อนครับ
ครับผมโอ้แล้วคันต่อไปคันนี้คันนี้ก็นั่งได้สองกันเนาะ
อันนี้จะนั่งได้คนเดียวครับพี่
อ๋ออันนี้ได้คนเดียว
อันนี้เป็น ST ก็คือจะเป็นเบาะเดี่ยว
ครับ โอ้ เบาะเดียวนั่งได้คนเดียว ขนาดประหยัดน้ำมันนี้ประหยัดน้ำมันเท่ากันหมดทุกเครื่องไหมพี่การกินน้ำมัน
นั่นอยู่คือขนาดเครื่องเนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับ
ครับ
จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันหมด แต่ว่าในการ เผาผลาญน้ำมันก็คืออยู่ที่น้ำหนักของรถ
ครับ
แล้วก็ขนาดของรถครับ แล้วก็การใช้งานของผู้ขับขี่ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยในนี้จะมีบอกสเปคไว้หมดเลยครับว่าอัตราประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้ครับจะอยู่ในนี้เลยการ สิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอัตราใช้น้ำมันก็คือ 4.8 กิโลลิตร
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้ครับ อยู่ที่น้ำหนักของรถการใช้งานของผู้ขับขี่ครับ
อืม ครับอืม อันนี้รุ่นเดียวกันนะคนละสี
รุ่นเดียวกันครับใช่ครับพี่รุ่นเดียวกันคนละสี
โอ้ คนละสี แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาซื้อแบบมันขายดีไหมพี่ที่นี่หรือว่ายังไงมันมาซื้อเรื่อยๆไหมลูกค้า
ใช่ครับใช่ครับก็คือ ลูกค้ามีทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าแล้วก็เราเป็น dealer ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ครับ
ในภาคอีสานก็คือจะมาคือมาที่นี่หมดเลยครับก็จะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับ
มียอดขายมีเรื่อยๆครับ มีตลอด
อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะออกรถช่วง ก่อนหลังฝนกับก่อนเข้าหนาวอะไรเงี้ยปลายปีออกทริปกันอะไรพวกนี้
ครับ ครับ ครับผม เอออืม สวยนะผมว่าเดี๋ยวประกอบสรุปแล้วคือประกอบที่ระยองใช่ไหมพี่
ใช่ครับโรงงานประกอบ
มาจากแต่ว่าอะไรเป็นของนอก
อะไหล่นำเข้าทุกชิ้นครับแต่ว่าประกอบที่โรงงานระยอง
ครับ อ๋อประกอบที่โรงงานจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เออเข้าท่าดีสวยนะครับสวย รถทุกรุ่นนี้ บอกเลยว่าสวยนะครับถ้าใครที่อยากติดต่อนี่พี่มีถ้าท่านผู้ชมถามหานี่พี่มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเผื่อถ้าเขาอยากได้เนี่ย
อ๋อมีครับมี
ฝาก
เบอร์ผมนะครับเซลล์ปลั๊กนะครับ 0963205909 ครับหรือเข้ามาที่ศูนย์ได้เลย
ครับ ได้อยู่ขอนแก่นนะครับ
อยู่ขอนแก่นครับ
ครับอยู่ขอนแก่นแถวแถวแถวไหนพี่ครับ
ถ้าขอนแก่นนะครับเราออกมาจาก นอกเมืองประมาณ15กิโลประมาณ5 กิโลนะครับ
ครับ อ๋อ
มาทาง มหาวิทยาลัย ราชมงคลขอนแก่น
ครับอืม
นะครับวิทยาเขตราชมงคลขอนแก่น
ครับทางที่จะเข้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์นะท่านผู้ชมครับแต่ว่าต้องออกมาทางที่จะไปอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์บ้านผมมันก็จะผ่านแต่ว่าจะเห็นอยู่ฝั่งถนนฝั่งขวามือนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ถ้าฝั่งขาเข้าจากยางตลาดจะอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าฝั่งขาออกจะไปทางนู้นก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม
จะ ครับผมอ๋อ
ครับ
ครับ อืม สวยมากครับรถแต่ละคัน ฮะ
นี่ได้ข้างหลัง
อีกได้อยู่ เก็บเงินเอาก่อนดีกว่า
อ๋อเก็บไว้ได้ได้บ้าง
ฮะ
เก็บไว้ไทยได้ปะ
งานได้บ่ <laughs> เก็บเงินก่อนไปแล้ว
นะครับพี่ โอ้ไม่ใช่อะไรครับน้ำครับ
ครับครับขอบคุณมากพี่
มันก็จะได้แค่แต่มันมีเงินจะ ได้ขั้น
อืม
ครับพี่ ต้องมีทั้งวันนี้ต้องมี
มัน
ครับ
ขัดชี้แล้วมัน ถ้าไปเก็บไว้ของนี่เห็นหรือว่าที่ดูอะไร โอเค
เออ
มันเพิ่งเปิดมาครับ
ไม่ปี7 ปีแล้วครับที่นี่
เปิด7 ปีแล้ว โอ้ยใครไม่ค่อยได้มามันจะได้เกียร์ไปค่อยได้เกียร์ลงมา
อืม
พี่อยู่ทางกาฬสินธุ์กันใช่ไหมครับ
แม่นครับ
แม่นครับเจ้าทางกาฬสินธุ์เกิดอะไรนะคน
อันนี้คือขับรถมาแวะเที่ยวใช่ไหมครับ
ขับรถมาเที่ยวว่าสิมาอั่นไปนี่มหาวิทยาลัยขอนแก่นสิเด้ครับ
อ๋อ
ไปเบิ่งงานนั่นมหกรรมอันสินค้านะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับไอ
จะเห็นบ้านไฟปะ
สวน
บ้านไฟอยู่ไกลทางหรอก
แถวแถวแปลงเกษตรมข ครับพี่
อืม อันนี้เขาจัดมีงานยืนบ่ครับช่วงนี้
มีครับมีเห็นผมได้ยินว่ามี
ครับ
<laughs> ผมก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกัน
จะเห็นบ้านไฟปะ
อ๋อครับ
เคยไปทางผมก็เห็นอยู่หรอก
ครับ
แต่บ้านไฟผ่านนี่แหละ เห็นเลยเลยแต่ว่ามันไกลเติมอยู่ว่า
ครับ
อืม
มันถึงจะเห็นหรอกแค่บ้าน
ถ้ามขก็ไปได้สองทางนะครับคือจะเข้าในเมืองก็ไปทางนู้นหรือว่าถ้าเลี่ยงเมืองก็ แต่มันก็จะอ้อมไกลนิดนึงครับ
อันนี้ก็มีอะไรทุกชนิดเลยเนาะพี่เนาะถ้าซื้อรถที่นี่ก็จะมีอะไร
มีใช่ครับสามารถสั่งหรือว่าเข้ามาสอบถามได้ว่าเรามีอะไรชิ้นไหนคือเรามีแทบจะทุกชิ้นนะครับอะไรของ Harley Davidson แท้นะครับแล้วก็ สามารถนำรถเข้ามา service ซ่อมเช็คบำรุงทุกอย่างแต่งใส่ของอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ
ครับ
ที่นี่รับที่นี่ก็มีศูนย์บริการ service นะครับมีทุกอย่างมีอะไร มีอะไรมีอะไรหมด
ครับ อันนี้ผมลง YouTube พี่คนติดตามเยอะนะพี่ผมเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อ จริงไหมครับ
<laughs> พี่พิมพ์เข้าไปดูคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแร่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงให้ <laughs> ผม
ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไป search ให้พี่
ครับผมติดตามให้หน่อยครับ
พอดีเลยขอบคุณมากด้วยครับที่เข้ามา
อืมอืม
ประกันรถไทยรถเรือประกันนอน
อืม เนี่ย
ผมฟังทั้งคนบริษัท
ใน YouTube ครับพี่ใน YouTube เลยไม่ใช่ในเฟซครับใน YouTube
อันนี้ YouTube ครับ YouTube
ครับครับนั่นแหละพิมพ์คนกาฬสินธุ์ครับพี่
อ๋อ
คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแร่นะฮะอันแรกครับคนติดตาม80,000กว่าพี่นี่ครับใช่ครับ
โอ้ผมว่าอยู่ผมคุ้นๆหน้าพี่
ครับ ครับใช่
เพราะผมเห็นโอ้นี่ใช่แหละผมเห็นพี่จากคลิปนี้
ครับผมใช่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เหรอครับผม ครับผม ครับผม
โอ้คนดูเยอะนะฮะ
ครับใช่ครับ <laughs> มันเยอะอยู่
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่ะให้พี่ถามหน่อยถ้าท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมาซื้อนี่โดยปกตินี่ส่วนมากจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยพี่
ถ้าส่วนใหญ่ตอนนี้คือจะเป็นคนไทยครับคือประมาณ
โอ้
70% เป็นคนไทยแล้วก็อีก 30% เป็น คนต่างชาติใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
คืออย่างถ้าตรงเนี้ยถ้าเราพูดถึงโซนอีสานเนี่ยเราจะมีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่เท่ากับกรุงเทพแต่ว่าก็มีครับ
ครับ ครับอ๋อ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 70-30 หรือว่า 60-40 แล้วแต่บางช่วงครับ
ครับครับผมอืม อ๋อ
ก็มีมาเรื่อยๆครับก็มีส่วนใหญ่ก็ มาแวะเที่ยวชมคือถ้าเป็นชาวต่างชาติเลยเนี่ยเวลามาเที่ยวขอนแก่นเนี่ยคือต้องมาที่นี่เขาบอกว่าต้องมาครับเพราะว่ามี Harley Davidson ที่ขอนแก่นเขาเลยต้องมา
ครับ อ๋อ
ใช่ครับมาเยี่ยมชมมาอะไรตลอดเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆครับฝรั่ง
ครับอืม
ชาวต่างชาติเยอะมากครับ
ครับอืม แล้วถ้าสมมติว่าคนดูรายการผมมาซื้อนี่ไอ้แล้วถ้าเขาบอกว่าไอ้ มันมีการรับประกันตรงไหนเลยพี่แบบเขารับประกันยังไงรับประกัน
อ๋อถ้ารถของเราทุกคันนะครับที่ออกจากศูนย์ Point Harley Davidson of ขอนแก่นนะครับคือ warranty รถมีแล้ว2ปีนะครับผมบอกเลยก็ได้ว่าที่เราจะให้มีอะไรบ้างนะครับคือ1
ครับ
warranty รถ2ปีฟรีจดทะเบียนพรบนะครับแล้วก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศ
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็โดยทั่วไปเลยก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรมาก
ครับผม
<laughs> FC ครับ FC
FC อีกแล้วเหรอ รู้จักผมด้วยเหรอครับ
อยู่หน้าคุณก็เลยเดินมาดูใกล้
โอ้โหโอ้เหรอ
ไอ้
ไอ้ยื่นฝั่งนี้เลยค่ะเพราะว่า
อ๋ออ๋อได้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 
ส่วน
ได้ได้ได้
ใหญ่คือออกคู่แต่ว่าคู่
อ่าโอเคโอเคครับได้ได้ได้
แต่งซิ่ง
ครับผมโอเคครับถ่ายเลยครับถ่ายเลย เห็นหรือยังครับ
เขาแค่ตั้งอยู่
ครับเดี๋ยวเอาท่าไหนก็ถ่ายเลยครับ
ถ้าเอารถไป
อ๋อ
ปีไม่ได้เปลี่ยนเลย
ครับ เคยเห็นเคยดูเหรอครับหรือไง
จะแขน
อ๋อใน TikTok เลย อ๋อ
แค่นั้นจะแขนไหน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณขอบคุณครับ
แค่นั้นเจ้าข้างห้างเงาแขนนั่ง แล้วรู้ตั้งแต่
ไปทางนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาดูรถอันนี้
ครับครับผม
ปี
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยพี่คันเนี้ยคันสีขาวเนี่ย
ถ้าในโซนนี้จะเป็น touring นะครับ touring ก็คือรถใหญ่ใช้สำหรับขับเดินทางไกลนะครับ
อ๋อเหรอ
ข้อสังเกตง่ายๆของรถ touring ก็คือ1กระเป๋า
ครับ
นะครับแล้วก็สรีระแฟริ่งหน้าใหญ่
อ่า
แล้วก็แชสซีจะใหญ่พวกนี้ครับและอันนี้ก็คือเป็น
ครับ
touring ทั้งหมดเลย
ครับ
ในคำว่า touring ก็คือรถทัวร์ที่เดินทางไกลใช้สำหรับเดินทางไกลวิ่งระยะยาวอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเหรอครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้การขับขี่สบายท่านั่งท่าขับการวางเท้าอะไรทุกอย่าง
ครับ
ก็คือจะตอบโจทย์ของการเดินทางไกลทั้งหมด
อ๋อครับผม
มีกระเป๋าใส่สัมภาระอะไรพวกนี้ด้วยครับ
โอ
จะมีลำโพงมีหน้าจออะไรพวกนี้ครับเนี่ย
้ ครับผมโอ้ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของปี 24 เลยนะครับ ก็จะมีถูกเปลี่ยนแปลงรูปแบบและโฉมหน้ามาใหม่หมด
เออ
ก็คือ all new ครับ all new ก็คือ
ครับ
ให้อันนั้นจะเป็นรุ่นเก่า เดี๋ยวผมจะพาเทียบนะครับ
อืม
24 กับ 23 ซึ่งเปลี่ยนมาใหม่หมดเลยเป็น all new minor change เปลี่ยนมาหมดทุกอย่าง
ครับ
นะถ้าสังเกตเลยก็จะมีนี่ครับ touch screen นะครับตัวนี้
อืม
หรือว่าเป็นควบคุมด้วยปุ่ม
คันเร่ง
ตอนนี้ก็จะมีบอกหมดเลย
คันเร่งคันเร่งมันดีป่ะครับนี่
โอ้เบาพี่เนี่ย <laughs> เบาครับเบา คือ
มันระบบยังไงครับไฟฟ้าป่ะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดป่ะครับ
ไม่เป็นไฟฟ้า 100%ครับ แต่ว่ายังใช้สายอยู่ นะ
อ่า
แต่ว่าก็จะเบาขึ้นแล้วก็ มันจะใช้เป็น คันเร่งสายอยู่ ไฟฟ้าควบคุมด้วย
ครับอื
อืม
ม
แบบบัดเวลามันเสียมันที่เนี่ยบัด
ซ่อมครับพี่
มันมีข้างมีขังบ่
ไม่มีครับตอนนี้
บ่มีข้างบ่ครับ
ใช่ครับระบบเขาค่อนข้างดีมากก็เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับชุดนี้ นอกจากลูกค้าจะเปลี่ยนแฮนด์ให้สูงขึ้น เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรพวกนี้เพราะคันเร่งเป็นไฟฟ้าด้วย
อืม
ก็ทั่วไปครับสามารถ ดูแบบจากในนี้ได้เลยไม่ต้องเปิด
กุญแจเลยครับนี่บ่
ตัวนี้จะเป็น keyless ครับเป็น key fob จะเป็นกุญแจที่ส่งสัญญาณเข้าตัวรถและสตาร์ทได้เลย แต่ถ้า key fob ตัวนี้ไม่อยู่ใกล้รถหรือห่างจากรถ 5 เมตร ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ครับ
อืม
ใช่ครับจะมีให้มาคือกุญแจล็อกคอ นะฮะกุญแจล็อกกระเป๋านะครับตัวนี้
ครับอืม มีคล้ายๆเส้นทาง Google Map ด้วย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Google Map สามารถ search ได้เลยว่าเราจะไปไหน มีทั้งภาษาไทยมีได้หมดครับตัวนี้
<laughs> เออ
ใช่ครับเนี่ยเหมือนโทรศัพท์ครับ ใช้งานเหมือนกัน
อ๋อดีอยู่นะเนี่ย
ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค่อนข้าง real time ขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้นในการ
ครับ
ใช้งาน map
ครับ
มันเสถียรขึ้นมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็สามารถใช้งานกับApple
เออ เออ
iPhone ด้วยการใช้ Apple CarPlay เชื่อมแล้วก็คือสามารถใช้หน้าจอโทรศัพท์ได้ในนี้เลย
อืมแสดงว่านี่เป็นแผนที่แล้วนี่
ใช่ครับพี่
โอ้
เราสามารถ search สมมติว่าเรา search ไปมขนะครับผมจะพิมพ์ว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับผม
เอามาจากให้เจ้าบอกเมื่อกี้
จะสิเพิ่นรู้จักผมอยู่
อ๋อ
เพิ่นเบิ่งช่องเฮาเด้
อ๋อ
แฟนคลับครับแฟนคลับ
เอาเราบอกเนาะ
เพิ่นรู้จักเพิ่นเลยเบิ่ง
เนี่ยครับ
อืม
สมมติว่าเราไปมขนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยปั๊บ
ครับ
เส้นทางมาละเรากด
อืม
ไป
อืม
น่ะมันจะขึ้นอย่างนี้เลย
เออ
มีทั้งเสียงให้ใช้อย่างเงี้ยเราสามารถเชื่อมกับ ตัวหูฟังไร้สายบลูทูธ headset ที่ติดกับหมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ครับใช้งาน
ครับ ครับอ๋อครับผมอืม
เพิ่มความปลอดภัยครับ
ครับ เออ
ถ้าพูดตรงๆก็รถยนต์คันหนึ่งที่หน้าจอเหมือนรถยนต์นะตอนนี้
เออ
ห้าหกเกียร์บ่ครับ
ครับผม
6 เกียร์ครับ6 speed 6 เกียร์สามารถปรับได้3โหมดนะครับโหมด road นะครับโหมด sport sport ก็จะเพิ่มความเร็ว torque คันเร่งมาเร็วขึ้นอะไรพวกนี้
ครับ
อันนี้เป็นโหมด rain ตัวนี้ก็คือสำหรับถนนเปียกฝนตกอะไรพวกนี้ครับการรถลื่นถลายอะไรพวกนี้
อืม บาดนี้พอเราซื้อเราต้องขี่เบิ่งก่อนบ่
ใช่พี่
ต้องขี่เบิ่งก่อนจึงสิรู้ต้องรู้ระบบเนาะ
ต้องขี่ ใช่ครับคือถ้าสมมติว่าก่อนที่จะซื้อพี่เข้ามาหาผมก็ได้มาบ่อยๆเดี๋ยวผมจะอธิบาย
โอ้
เกี่ยวกับ
ครับ
การใช้งานรถ character รถน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับ
คันเราซื้อเรารับประกันจักปีครับซื้อไป
warranty รถนะครับรับประกันเนี่ย2 ปี 2 ปีนะครับอันนี้คือไม่รวมกับประกันชั้นหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับอืม
อันนี้คือ warranty รถคือ warranty ทุกอย่างในรถเลย
บาดนี้ บาดนี้ตำรวจบาดนี้จังมันตำรวจมันเวลามันตรวจมันใช่ไง
ถ้าตรวจส่วนใหญ่ก็คือ
มันได้
ใบขับขี่พี่ก่อนเลยอันดับแรก
เราใส่ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้บ่
ได้ครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาตรวจพี่แต่ว่า ประเภทของใบขับขี่อ่ะก็จะเป็นรถขนาดกี่ซีซีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะครับที่เขาตรวจ
อืม
แล้วก็เอกสารรถก็คือชื่อพี่แหละหรือว่าเป็นใบซื้อขายเป็นอะไรเงี้ยที่เราออกให้
อืม
ใช่ครับพี่
อืม
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะก็เอกสารรถทั่วไป
แต่ว่าเรื่องนั้นขับมันบ่ย้านปานใดดอกว่ามันบ่เร็วปานใดดอกว่า
<laughs> ใช่พี่ขับเร็วไม่ดีครับ
ครับ
แต่ถ้าทางไกลก็
แต่ว่าขับเร็วก็รถรุ่นนี้มันแต่ว่ามันแรงเนี่ยมันแล่นดีเลยล่ะ
โอ้ยว่าเหรอเออแข้งเหรอ
เวลามันแล่นมันนิ่ง
เออ
แต่ว่าแล่นแรงบ่ได้ดอกว่าแล่น
ขับสบายครับ
เออ
ประมาณจัก 103 104
อืม อืมอืม
120ก็ <laughs> เขาก็เร็วกันเติบแล้วว่า
อืม เร็วเลยเหรอ
เร็ว มันบ่รถ
รถท่านใดที่อธิบายให้ฟังหน่อยครับ <laughs> ท่านไหนครับ
จะได้ไอ้
ถ้าส่วนใหญ่อะครับ
นี่
ครับผม
จักแสนครับพัน
คันนี้1,747,000
1,700,000
ใช่ครับพี่
อ๋อ
โอ้
1 ล้านอ๋อคันนี้1,674,000
เออ
1,600,000
ใช่ถ้าคันนี้จะเป็น1.7 ล้านครับ อันนี้ Street Glide นะครับ1.6 ล้านแล้วก็ Road Glide 1.7 ล้าน
เออ
จะเป็น touring สองรุ่น
โอ้ มีสมุดหลักล้าน
ครับโอ้
หลักๆเลยถ้าเรานำเสนอ touring ก็จะเป็นสองรุ่นนี้ครับ
ครับอืม
1,700,000 โอ้คันนี้แพงกว่า โอ้
คือข้อแตกต่างครับสามารถสังเกตได้จากชุด fairing หน้า
อ๋อครับผม
สองรุ่นนี้ต่างกันนี่ครับพี่เปรียบเทียบง่ายๆ
ครับผมครับ
วิธีการสังเกต2รุ่นนะครับ touring 2รุ่นนี้คือสังเกตที่ fairing หน้าครับพี่
ครับ
ถ้าตัวนี้ทางอเมริกาเขาจะตั้งว่าให้เป็นฉลาม
อ๋อ ครับ
หรือจมูกฉลามนะฮะถ้าตัวนี้เป็นปลากระเบน นะครับคือ Street Glide แล้วก็
ครับเออ
Road Glide ครับ
ครับ
สองรุ่นนี้เขาแตกต่าง
อืมครับ
เท่านี้เลยครับแล้วก็ ในการเลือกของลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ feeling แล้วก็ความชอบ
ต่ำสุด
ความต้องการของลูกค้าจะอยู่ที่ตรงนี้เลยฮะ ข้างหน้าเรา
ต่ำสุดจักล้านครับล้านห้าล้านหกครับต่ำสุดสูงสุดต่ำสุด
ถ้าต่ำสุดตอนนี้รถเรามีที่เริ่มต้นที่ 400,000
400,000โอ
400,000 เป็นตัวอะไรครับ Nightster นะฮะถ้า
้ รุ่นหน่อย
Nightster เป็นตัวนี้ครับมาผมพาไปชม
อืม
สองรุ่นนี้จะเป็น Nightster นะครับเนี่ยราคา
อ๋อเตี่ย
ก็จะเป็น Nightster 975 cc นะครับเครื่อง
อ๋อ
Revolution Max เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา
ครับ ครับอืม
ซ้ำเชียนซีบีอาร์ซีบีอาร์เลย
อ๋อ
400,000กัน
ราคาเริ่มต้นนะครับของสองรุ่นนี้แล้วก็ ขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ Sportster S 600,000
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อนี่บ่
ก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันเครื่องบล็อกเดียวกันก็คือ
ครับ
ขยับขึ้นมาที่ cc 1250 cc ครับตัวนี้
ครับอ๋อ
ยังเป็นเครื่อง Revolution Max อยู่
อ๋อ
ขยับขึ้นมาอีกอันนึงเลยก็จะเป็น Softail Standard ครับตัวนี้จะเป็น Softail แล้วครับอยู่ในตระกูล Softail ด้วยถ้าในศัพท์ทางการก็คือ
ครับ ครับ
Cruiser Softail ข้อสังเกตของ
ครับ ครับผม
Softail ก็คือเป็น monoshock โช้คเดี่ยวครับโช้คหลัง
ครับ
นะ อยู่ในแชสซี